โรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ภายใต้ชื่อ การน้อมนำพระบรมราโชบายพระราชาสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ผ่านการสร้าง 4 เสาหลักแห่งความดี โดยใช้กลยุทธ์ MEAT ลงสู่การปฏิบัติใน 2 รูปแบบผสมผสานกัน คือนำเข้าไปบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการปลูกฝังคุณลักษณะตามพระบรมราโชบาย ผ่านโครงการและกิจกรรมของโรงเรียนเป็นปกติ การดำเนินการนี้เรียกว่า การสร้างเสาหลักแห่งความดี 4 เสา ที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายแต่ละด้าน คือ เสาที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง เสาที่ 2 มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เสาที่ 3 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ เสาที่ 4 จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี โดยมีการออกแบบผังขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. วิเคราะห์ความสอดคล้องระหว่างพระบรมราโชบายแต่ละด้าน กับแผนงาน โครงการ กิจกรรมในแผนปฏิบัติการประจำปีของการศึกษาของโรงเรียน ว่ามีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมรองรับอยู่แล้วหรือไม่ หรือต้องจัดเพิ่มเติม จากนั้นนำมาจัดกลุ่ม เพื่อแยกตามความเหมาะสมกับพระบรมราโชบายแต่ละด้าน 2. ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ขับเคลื่อนโดยใช้ MEAT M Management คือการบริหารจัดการในการขับเคลื่อนทุกๆ โครงการหรือกิจกรรม E Environment คือการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้หรือจัดกิจกรรม A Activities คือการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ผ่านการเรียนรู้หรือการลงมือปฏิบัติ T Tools คือเครื่องมือหรือวิธีการประเมินกิจกรรม ทั้งเครื่องมือประเมินผลการจัดการเรียนรู้ และเครื่องมือประเมินกิจกรรม การดำเนินการแต่ละเสาหลักแห่งความดีมีดังนี้ เสาที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการประชาธิปไตยและสภานักเรียน กิจกรรมวันสำคัญของชาติและพระมหากษัตริย์ เสาที่ 2 มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โครงการสถานศึกษาพอเพียง กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวัยใสรอบรู้สุขภาพ กิจกรรมต่อต้านการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ และการถูกละเมิดสิทธิ์ เสาที่ 3 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำมีอาชีพ กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ กิจกรรมการเรียนรู้การงานอาชีพ สาระเพิ่มเติมทักษะอาชีพ กิจกรรมตลาดนัดสีเขียว กิจกรรมชุมนุมหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่อาชีพ เสาที่ 4 จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดี กิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ลูกเสือช่อสะอาด โครงการสถานศึกษาปลอดภัย การอบรมวินัยจราจรและการขับขี่อย่างปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมบ้านหลังเรียน ห้องเรียนสีขาว ห้องเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมโรงเรียนวิถีลูกเสือ 3. การประเมินผลการดำเนินงาน การประเมินผลการดำเนินงานในแต่ละโครงการหรือกิจกรรม จะประเมิน 3 ระยะคือ ระยะที่ 1 ประเมินก่อนการดำเนินการ เพื่อประเมินความพร้อมด้านต่างๆ ระยะที่ 2 ประเมินขณะดำเนินการ เพื่อประเมินขั้นตอนการดำเนินการตามแผน ตรวจสอบความก้าวหน้า แก้ปัญหาและอุปสรรค ระยะที่ 3 ประเมินเมื่อสิ้นสุดการดำเนินการ เป็นการประเมินตามวัตถุประสงค์ ประเมินความพึงพอใจ เพื่อสรุปโครงการหรือกิจกรรม 4. สรุปผลการดำเนินงาน เป็นการสรุปรายงานกิจกรรมโครงการ ว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ และโครงการหรือกิจกรรมใดควรหรือไม่ควรดำเนินการในปีต่อไป 5. รายงานผลการดำเนินงานเผยแพร่ จะสรุปรายงานไว้ในรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ส่วนการเผยแพร่ยังมีการเผยแพร่ภาพความสำเร็จของแต่ละกิจกรรมผ่านทางสื่อออนไลน์ เช่น LINE Facebook หรือเว็บไซต์โรงเรียน และการเผยแพร่ผ่านการประกวดการแข่งขันรายการกิจกรรมหรือโครงการเป็นต้น ผลการดำเนินการที่เกิดขึ้น การดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกกิจกรรม โครงการและการดำเนินงานมีความต่อเนื่องยั่งยืน ผู้เรียนได้รับการอบรมบ่มเพาะให้เป็นคนเก่ง ดี มีสุข และเรียนดีมีความสุขตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนผู้บริหารครูและนักเรียน มีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ทั้ง 4 ด้าน ได้รับการยอมรับและเป็นแบบอย่างได้ ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจ นักเรียนที่จบการศึกษานำความรู้และทักษะที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างหลากหลาย ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ต้นแบบสถานศึกษาคุณธรรม น้อมนำศาสตร์แห่งพระราชา โครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานลูกเสือช่อสะอาด จากมูลนิธิต่อต้านการทุจริต โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว สถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติด้านการมีอาชีพ มีงานทำ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ สภานักเรียนได้รับการคัดเลือกผลงาน TSC เทศกาลดีๆที่บ้านฉัน โครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงเป็นต้น ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนมีความพร้อมด้านคน งบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และการจัดการ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย และมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง การขยายผลและการพัฒนาต่อยอดสู่ความยั่งยืน จะต้องมีการสรุปสะท้อนผล หรือทำ PLC เป็นการจัดความรู้อย่างสม่ำเสมอ ต้องมีการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง โรงเรียนต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรา